นอนยังไงไม่เป็นโรคหัวใจไปดูกันครับ สวัสดีครับ Dr.KimPetch วันนี้มาแชร์ กราฟการนอนที่ถูกบันทึกจากตัว Apple Watch นะครับ แล้วก็จริงๆ ทุกท่านก็สามารถใส่ Smart Watch นอน แล้วก็เอากราฟการนอนดึงมาดูได้จากนาฬิกาที่เป็น Smart Watch เกือบทุกยี่ห้อนะครับพอดีผมใช้ ตัว Apple Watch ก็เลยดึงตัวกราฟ Apple Watch มาให้ดูว่าวิธีการดูสำหรับคนที่ใส่นอนเหมือนผมนะผมเป็นคนที่ชอบดูว่าการนอนเรามีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน เหมือนที่เราคุยกันมาว่าค่านอนนอนที่ healthy หรือว่าเป็น good sleep hygiene ก็คือนอนตรงเวลาแล้วก็ตื่นตรงเวลา ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดา นอนให้ได้ระยะเวลาเพียงพอ เช่น 6-8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย นะครับ แล้วก็ก่อนนอนเราไม่ออกกำลังกาย หรือว่าไม่ดูหนังที่ตื่นเต้น ไม่ดูอะไรที่มันทำให้ สภาพจิตใจเราผิดปกติไปก่อนนอน หลีกเลี่ยง blue light โดยเฉพาะมือถือ iPad ต่างๆ ในช่วง 2 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงก่อนนอน เรานอนเข้านอนเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเรานอนไม่หลับ ถ้าเกิน 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงขึ้นไปแล้วเรารู้สึกเราหลับยากกว่าปกติ ก็อย่าพยายามนอนบนเตียง ก็ให้ลุกขึ้นมาหาอะไรทำจนกระทั่งเราง่วงเราถึงกลับไปนอน อย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้ก็จะเป็น good sleep hygiene หรือลักษณะการนอนที่ดีที่มีผลต่อสุขภาพ แล้วก็จะมีผลดีต่อโรคหัวใจด้วยนั่นเองครับ อ่ะวันนี้เรามาดูกราฟการนอนกัน ผมใส่กราฟการนอนของตัวผมเอง 2 วัน มาให้นะครับ กราฟแรกเนี่ยนอน 5 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับจะเห็นว่า สีม่วงแล้วกันเนาะ สีม่วงนี่คือ deep sleep ใช่ไหมครับ ถัดมาเป็นสีน้ำเงินเข้มก็จะเป็น core sleep หรือว่าเป็นช่วงหลับตื้น deep sleep คือหลับลึก เป็นช่วงเวลาที่เราพักผ่อนเยอะที่สุด ตัว deep sleep เนี่ยควรจะมี ปริมาณอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ 15%เป็นอย่างน้อยนะ 15-20%ถึง 25%ของจำนวนการนอนปริมาณการนอนทั้งหมด ซึ่งพวกนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ในขณะที่สีส้มก็คือการโดน interrupt หรือการตื่น การถูกปลุกให้ตื่น หรือการนอนไม่หลับสนิทนั่นเอง ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งไม่ดี แล้วในขณะที่ตอนตื่นเราจะเห็นว่า กราฟการนอนของผมเนี่ย ทั้ง2กราฟเนี่ยมันจะตัดที่ช่วงเวลาการ หลับตื่นแล้วก็จะตื่น การที่เราหลับตื้นแล้วเราก็ตื่นเนี่ยมันหมายถึงว่าเราก็จะไม่รู้สึกงัวเงีย บางคนเราตื่นตอนที่อยู่ในช่วง REM sleep หรือ rapid eye movement ที่เป็นสีฟ้าอ่อน ช่วงนั้นคือช่วงที่ร่างกายเราทำสมองเราทำงานในช่วงฝันนั่นเอง ถ้าเราตื่นในช่วง REM sleep เนี่ยเราก็จะรู้สึกไม่สดชื่น ถ้าทุกท่านน่าจะเคยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราตื่นมาจาก การนอนแล้วเราจำความฝันได้ เราจะรู้สึกว่ามันไม่สดชื่นใช่ไหมครับ นั่นก็คือการตื่นในช่วง REM sleep นั่นเองนะครับฉะนั้น ช่วง deep sleep จะอยู่ในช่วงต้นของการนอนเพราะนี้เราก็สามารถดูได้เป็น biofeedback ว่าเรามีพฤติกรรมการนอนแบบไหน เราทำตัวอย่างไร และมีผลให้ deep sleep เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นหลักการดูง่ายๆ หรือว่าช่วงเวลาการนอนเนี่ยเรามีการนอนที่หลับไม่สนิทหรือเปล่า มีการตื่นช่วงเวลากลางคืนหรือเปล่า อย่างผมเนี่ยในคืนแรกที่นอน 5 ชั่วโมงครึ่ง 21 ตุลาจะเห็นว่ามีช่วงเวลาตื่น 1 ครั้ง อันนี้คือผมโดนโทรปลุกจากโรงพยาบาล ก็รับสายพยาบาลก็เลยตื่น แต่ปกติเนี่ยก็คือจะไม่ได้ เรียกว่าจะไม่ได้ตื่นเท่าไหร่นัก ในขณะเดียวกันกราฟที่ 2 จะเห็นว่าอันนี้โดนปลุกเยอะกว่า คือผมไม่ค่อยตื่นกลางดึกเท่าไหร่ นอกจากโดนโทรมาปลุกนะครับ อันนี้ก็จะโดนปลุกถึง 5 ครั้ง เห็นไหมฉะนั้นต่อให้เรานอนเยอะเนี่ย อย่างกราฟที่ 2 ผมนอนตั้ง 6 ชั่วโมง 24 นาที แต่ตื่นมาก็จะไม่ค่อยสดชื่น เพราะเรามีการ interrupt sleep cycle บ่อยกว่านั่นเองครับ และนี่ก็เป็น คร่าวๆสำหรับการที่เอาใช้ประโยชน์จาก Smart Watch ให้มากที่สุด หลายๆท่านใช้สำหรับการออกกำลังกาย หลายๆท่านใช้ดูแคลอรี่ ใช้นับก้าวเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี การนอนก็สำคัญนะครับดังนั้นการที่เราใส่ Smart Watch นอนก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ทำให้เราดูแลตัวเองได้ดียิ่งยิ่งขึ้น ถ้าเรานอนมีคุณภาพ โอ้โห หลายๆอย่างในชีวิตเราจะดีขึ้นเลยฮะเราสดชื่น เรามีสมาธิดีขึ้นนะครับ insulin resistance ถึงขั้นนั้นเลยนะ เราจะอ้วนน้อยลง เราจะร่างกายจะเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น โอ้ประโยชน์ของการนอนอย่างถูกสุขลักษณะมีเยอะแยะไปหมดนะครับมันคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ครับใครเห็นว่าสิ่งที่พูดที่แนะนำมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ